ถ้าอยากรวยอยากมีลาบมากให้บูชาพระศิวลีพระศิวลีได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอตะตะขะในด้านผู้มีลาบมากพระศิวลีเดิมทีเป็นโอรสของนางจุป,ปวาสาธิดาของกษัตริย์กุงโกลิยะเมื่อนางตั้งครนภ์ก็สังเกตได้ว่ามีผู้คนทั่วแคว้นสารทิศนำของมาถวายไม่ขาดสายโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นที่สงสัยและอัศจรรย์ใจยิ่ง แต่นางต้องตั้งครันบุตรคนนี้เป็นเวลายาวนานถึง7ปี7เดือน7วันเมื่อตอนใกล้จะคลอดนางก็พบกับทุกขเวทนาอย่างหนักหนาสาหัสจึงขอร้องให้สามีไปขอพรจากพระพุทธองค์ด้วยพระเมตตากรุณาพระพุทธเจ้าจึงให้พรอ,อันประเสริฐว่าขอพระนางสุป,ปวาสาจงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิประสูตรพระราชบุตรผู้ไม่มีโรคเถิด ท่านใดนั้นด้วยพุทธานุภาพหลังสิ้นพระดำรัสบุตรในครันก็คลอดออกมาอย่างง่ายดายราวกับน้ำไหลออกจากหม้อเหล่าญาติมิตรจึงตั้งชื่อให้กับบุตรคนนี้ว่าศิวลีกุมารและเมื่อศิวลีกุมารเติบโตขึ้นจึงเกิดเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงขออนุญาตบิดามารดาเพื่อไปออกบวชโดยขณะที่กำลังปลงผมโกนเกษาท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอราหันตในทันที พระศิวลีผู้เป็นเลิศทางลาบสการะไม่ว่าจะเสด็จไปแห่งหนตาบลใดบุกป,ป่าฝาดงเดินบนบกลงในน้ำก็ปรากฏลาบสการะไม่ขาดสายอาน,นิสงเหล่านี้ช่วยให้หมู่สงที่ออกธุดงไปด้วยพลอยได้รับลาบสการะนั้นด้วยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งขณะที่พระพุทธองค์พร้อมหมู่สงออกทุดงไปพบกับทางสองแพร่งพระอานนท์กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าทางหนึ่งไกลกว่า ใจหนทางดีกว่ามีหมู่บ้านมีที่พักให้พำนักพักพิงได้ส่วนอีกทางหนึ่งใกล้กว่าแต่เป็นป่าทึบทุรก,กันดารมีแต่เหล่าอมนุษย์อาศัยอยู่หากเสด็จไปทางนี้จะไม่มีทั้งที่พักและอาหารอาจทำให้เหล่าสง์เกิดทุกเขเวทนาได้ขอพระองค์เสด็จไปทางอ้อมเถิดพระพุทธเจ้าตัดตอบว่าดูก่อนอานน์ศิว,วลีมากับเราด้วยหรือเปล่า พระอ,อนุนก็ตอบว่ามาด้วยพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์จึงรัดว่านั้นเราไปทางรัดเถิดหากศิวลีมาด้วยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักและอาหารบิณทบาทพเพราะเหล่าเทวดานาคครุฑคนทันรวมทั้งหมู่เทพทั้งหลายต่างจะพาการต้อนรับพระศิวลีเป็นอย่างดีจะพากันจัดหาที่พักและอาหารให้กับเหล่าหมู่สง์ด้วยนี่จึงแสดงให้เห็นถึงความมีลาภมากของพระศิวลี พระศิวลีได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอตถะคะในด้านผู้มีลาภมาก